อาดบริสุทธิ์แล้วเนี่ยแม่ขอด้วยอ๋อแม่อ่ะเอาไปขึ้นหิ้งขอบคุณครับเอาด้วย ตายแล้วแม่ ไม่แม่จะเก็บใส่แม่จะเก็บใส่เสื้อข้างในไม่ว่าแต่แม่หันหลังแล้วเปิดได้ไหม แม่หันหน้าเปิดงี้หนูก็ใจแตกอะสิ อันนี้แม่รออยู่ขอบคุณครับโอ้โหไปบุญเมื่อกี้ใจแตกเลย ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณมากครับ โอ้โหแม่ สาริกาไร้รังด้วย ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คงมองมิ่น พระที่มา ไกล ขอขึ้นชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริพับนกมาให้ขอบคุณครับ พับนกมาให้ อ๋อเป็นนกได้อยู่ครับ ครับ เนี่ยเนี่ย แม่ไม่ต้องห่วงก็หรอกเดี๋ยวแม่ลงก่อนไหม แม่เอาหนูระแวงไปด้วยเนี่ย แม่บอก ยุบไปเยอะนะกินข้าวบ้างลูกโอ้ยขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ขอบคุณครับ อะไรนะ ฝากฟังได้ไหม เอาไว้พักกับคิดถึงขอบคุณครับ